ผมไม่แน่ใจว่า เราสามารถเข้าไปที่นั่นได้หรือเปล่านะ เพราะว่า <laughs> ดูนี่สิฮะ ปิดปรับปรุง เห็นไหมเนี่ย ได้ไหมครับผม
โอเค สวัสดีทุกท่าน อยู่กับผม Than-Ong Polyglot นะครับผม ฮ่าฮ่า วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปสำรวจภายในท่ามหาราชนะครับผม โอเค ผ่าน 36.4 องศานะครับ บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นนะครับผม แต่ว่าไม่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับผม ที่นี่ที่ผมเห็นก็จะเป็นคนไทยทั้งหมดเลยนะครับผม นะ ร้านอาหารทุกร้านก็เปิดเกือบหมดนะ ชั้น 2 ก็จะมีบริการ เรือเหมาลำนะครับผม
ไม่เคย
ถ้าใครอยากใช้บริการก็รวมกันแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับผม เวลาเราจัดงานปาร์ตี้หรือมีงานสังสรรค์อะไรบางอย่างนะครับผม บางร้านก็เปิดบริการอยู่บ้างนะครับผม แต่ก็ไม่ค่อยมีลูกค้าเข้าไปใช้บริการสักเท่าไหร่นะครับผม น้อยมากนะครับ นะ พอผมมองเข้าไปในร้านนี่ลูกค้าก็นั่งไม่กี่โต๊ะเองนะ
เราจะมีเรือบริการนะครับผม <laughs> สปัตราโบ๊ท <laughs> นี่ไงจุดถ่ายรูป ท่ามหาราช ชอ ปีที่แล้วก็เคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งนะ <laughs> ตอนนั้นช่วงเย็น นะครับ วัดอรุณไปทางไหนเนี่ย ตรงนี้มันเขาจะจัดกิจกรรมอะไรสักอย่างอะ ว้า เงียบกริบฮะนะ ขนาดเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็ยังมีร้านค้าเปิดอยู่ประปรายนะครับผม <sighs>
ป่ะเดี๋ยวเราไปสำรวจบริเวณข้างๆพระบรมมหาราชวังจะดีกว่านะครับผม ตรงนี้ไม่มีจุดคัดกรองนะครับผม ทางที่ผมเข้ามาเมื่อสักครู่เนี้ยยังมีจุดตรวจนะครับผมแต่ตรงนี้ไม่มีเลย แล้วเขาจะคัดกรองอะไรยังไงเนี่ย โว้มีห้องน้ำระดับพรีเมียมบริการอยู่ซ้ายมือนะครับผม ราคา10 บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะ แพงมากแต่พอใช้บริการนี่รู้สึกประทับใจมากนะครับผม ถ้าเข้าไปในซอยแคบๆที่อยู่ข้างหน้าผมก็จะเจอกับท่าเรือนะครับผมสามารถใช้บริการได้นะครับ
ผมไม่แน่ใจว่า เราสามารถเข้าไปที่นั่นได้หรือเปล่านะ เพราะว่า <laughs> ดูนี่สิฮะ ปิดปรับปรุง ตอนนี้แดดร้อนมากเลยฮะ <laughs> ปกตินะ ตรงนี้มันต้องคึกคืนมากนะ ผมจำได้ว่าเมื่อปีที่แล้วผมมาเดินบริเวณเนี้ย นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับผม ทั้งจีนฝรั่ง นะครับ แล้วก็มีร้านขายมะพร้าวร้านขายเสื้อผ้า เรียงรายอยู่บริเวณเนี้ย แต่ตอนนี้ ไม่มีแล้ว สรุป เราไม่สามารถเข้าไปข้างในนั้นได้นะครับผม เพราะว่าเขากำลังปรับปรุงนะครับผม นะ <laughs> ก็คืออดเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ไม่ได้เข้าไปภายในวัดพระแก้วแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าดูบรรยากาศจากข้างนอกก็แล้วกันนะ <laughs> นะ <laughs> ก็ อันนี้อะไรเนี่ย พระราชวรดิต ว้าว
ท่าราชวรดิตเป็นท่าเทียบเรือพระที่นั่งฝ่ายพระบรมมหาราชวังมาตั้งแต่เริ่มสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เรียกกันว่าพระฉนวนน้ำประจำท่าพระราชวังหลวงโดยมีกำแพงฉนวนสองข้างกั้นมาจากประตูพระบรมมหาราชวังฝ่ายในจนถึงบริเวณท่าน้ำที่ท่าน้ำมีศาลาใหญ่หนึ่งหลังมุงด้วยกระเบื้องมีช่อฟ้าใบระกาเป็นซุ้มประตูตรงต้นสะพานเป็นที่พาดบันไดประทับเรือพระที่นั่งในปีพ.ศ.
2127 รัชกาลที่ 1 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระตำหนักแพลอยขนาด 5 ห้อง มีเฉลียงโดยรอบ ฝากระดานลูกกรงทาสีเขียวแดง หลังคามุงจาก มีช่อฟ้าบรรกาด้วยนะครับผม พอละ จบ
ตอนนี้ผมคิดก่อนว่าจะไปที่ไหนดีนะครับผม เอ๊ะหรือว่า ผมควรที่จะไปถนนข้าวสารดี <laughs> ไปดูบรรยากาศนะครับ ไปดู การปรับปรุงใหม่ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับผม ตรงนี้เป็น ศูนย์กองทัพเรือนะครับผมที่ผมเดินอยู่ตอนนี้นะ <laughs> ถ้าผมจะไปถนนข้าวสารผมก็ต้องข้ามไปอีก นู่นเลยฮะ นะ โอ้โหไกลอ่ะอันนี้ผมแค่เดินเล่นรอบๆพระบรมมหาราชวังก่อนนะ ว้าว อ๋อตรงนี้วัดโพนะครับโพ รู้สึกเหมือนเขาจะห้ามเข้านะครับ หรือเปล่า ต้องหาทางเข้าก่อนนะ
พี่แป๊กกับพี่
ผมเคยเข้าตรงนี้นะ <laughs> ตอนนี้ก็ปิดสนิท
เฮ้ย มีคนเดินออกจากวัดโพนะครับ แสดงว่าวัดโพไม่ได้ปิดทำการสิ ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติแค่นั้นแหละ <laughs> อ๋อ มีจุดคัดกรองด้วยนะครับผม ปีที่แล้วไม่มีนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวรับสติกเกอร์ด้วยจ้า ลงทะเบียนยังคะรับสติกเกอร์ก่อนนะคะ ลงทะเบียนและสแกน
ไงวะเนี่ย ผมเคยมาเมื่อปีที่แล้วนะ <laughs> มาเล่นแมวแถวนี้ฮะ แมวเยอะมากครับผมนะ ถ้าข้อมูลทางประวัติศาสตร์ของที่นี่ เขาบอกว่าที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทย นะครับผมแล้วก็ จะรวบรวมตำราวิชาอะไรต่างๆไว้ณที่นี่ด้วยนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผม นะ บริเวณที่ผมเจอแมวจะอยู่ตรงนู้นนะ เดินไปอีกหน่อยนะ <laughs> แล้วก็วัดนี้ก็จะมีเจดีย์ประจำรัชกาลต่างๆด้วยนะ
โอเค เดี๋ยวผมขอเบรกวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยว EP ต่อไปผมก็ยังคงอยู่ภายในวัดโพอยู่นะครับผม เอาเป็นว่าก็ช่วยกันกด Subscribe ในช่องของผมเพื่อติดตามวิดีโอตอนต่อไปนะครับ ไปละ บ๊ายบาย